พร้อมแล้ว นะครับ หลักฐานพอท่านก็คงอยู่ในสมณเพศไม่ได้แล้ว
องค์นี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีกอล์ฟ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแยกกัน
แต่เป็นพระที่ยศใหญ่กว่าคดีกอล์ฟ
ใช่ เรื่องเส้นเงินที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเรื่องทำวินัยเดี๋ยวก็จะมากังขาว่าเอ้ยตำรวจไปมีหน้าที่อะไร แต่ถ้าเรามีเรื่องเส้นเงินเข้าไป แล้วเราไปพบ อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการทุจริต
บิ๊กเต่าเผยคำใบ้ออกมาเรื่อยๆว่าคดีใหม่ที่กำลังจะเข้าไปศาลเพราะเป็นการทุจริตเงินวัดเป็นเรื่องอะไรท่านไม่ได้พูดมาชัดเจนพูดแค่ว่าตำแหน่งสูงกว่าคดีของสีกากอล์ฟแน่นอนแล้วไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย
บิ๊กเต่าเองเนี่ยนะพูดมาคำหนึ่งบอกว่าให้รอติดตามคดีนี้คดีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยน่าสนใจมากกว่าอีกก็มีการกำลังทำอยู่ซึ่งอยู่ระหว่างการแบ่งหน้าที่แบ่งกันทำเพราะตั้งคณะทำงานขึ้นมาคดีใหม่เนี่ยเอาผิดพระสมณศักดิ์สูงกว่าคดีสีกากอล์ฟหลังพบว่าเกี่ยวกับเรื่องของเงินแต่เนื่องจากจะตรวจสอบพระที่มีสมณศักดิ์สูงจำเป็นต้องมีพยานหลักฐานให้ครบถ้วน ในตอนนี้เรื่องพระธรรมวินัยมีแล้ว สึกได้ แล้วก็มีหลักฐานแต่หลักฐานเส้นเงินเนี่ยที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการทุจริตกำลังเดินหน้ารวบรวมเพื่อที่เวลาเปิดคดีนี้ประชาชนจะได้เห็นชัดเจน
เรากำลังทำ ไอ้เรื่องทำวินัยเราเชื่อว่า พร้อมแล้ว นะครับ หลักฐานพอ แต่เรื่องเส้นเงินที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเรื่องทำวินัยเดี๋ยวก็จะมากังขาว่าเอ้ยตำรวจไปมีหน้าที่อะไร แต่ถ้าเรามีเรื่องเส้นเงินเข้าไป แล้วเราไปพบ อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการทุจริต
นี่ไม่ใช่คดีของคุณก๊อฟนะ
ไม่ใช่
ไอ้ที่ท่านเราคุยนี่คือเส้นเงิน
ไม่ใช่ มีการร้องเรียนเข้ามาในศูนย์ ทำนุบำรุงพุทธศาสนาของเรา และพระธรรมวินัย ถ้าเราให้ท่านดูเนี่ยท่านก็คงอยู่ในสมณเพศไม่ได้แล้วนะครับ แต่เราต้องการ เส้นเงินด้วย
หมายความว่าพระองค์นี้
เราต้องการหลักฐานการทุจริตด้วย
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีกอล์ฟ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแยกกัน
แต่เป็นพระที่ยศใหญ่กว่าคดีกอล์ฟ
ใช่
แล้ว ในส่วนของณตอนนี้ความผิดก็คือ มีความผิดสามารถสึกได้
เดินไปแล้วเดินไปหลายวันแล้ว
หรือว่ามีการ หมายถึงว่าจะมีการเข้าค้นหรืออะไรอย่างเงี้ยในช่วงก่อน
เดินไปหลายวันแล้ว
แสดงว่ามีการเดินทางเข้าไปที่วัดแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่เดิน มันเป็นเรื่องร้องเรียนแล้วก็มีปัญหากันมานานแล้ว แล้วก็ เป็นเรื่องของ เอาเงินไปสร้าง เขาเรียกอะไร เอาเงินไปสร้าง สาธารณสถานต่างๆอะไรพวกนี้ แล้วก็ขอ บริจาคเยอะมากมายแต่ก็ ยังทำไม่เสร็จสักทีเพราะ
เป็นหลักมูลค่าเท่าไหร่อะคะ
โอ้หลายร้อยล้านเป็นเรื่องที่คาราคาซัง แล้วก็มีผู้หญิงมาเกี่ยวข้องนะ